โอ้ย มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มัดไปอ่ะ
ผมก็ไม่มาหรอก
อ่ะวิธี
คือน้องต้องแบกพริกนะครับ ลงไปขายข้างล่างนะเอ้ยลงไป ข้างล่างนะครับคิดดูแล้วกันข้ามเขากี่ลูกนะฮะ
อ๋อ มันเหมือนอุ้มเด็ก นะเหมือนอุ้มเด็กใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวมันจะ เสก
นี่คน อ๋อคล้องไว้เหมือนอุ้มเด็กไป
เยอะไปพี่
หนักนะครับอันนี้น่าจะประมาณ10 โล ถึงไหมไม่ถึงเนาะ7 โลเหรอ
หนักอยู่
ปากเลือไปเอาโอ้ยโลบะ
หนักอยู่
ไปกิโลเลย
นี่แหละ
ประมาณ10 กว่าโลไม่ถึงนะ
10 กว่าโลอ่ะ
ประมาณ10 กว่าโลครับ
10 กว่าโล15 โลได้แหละ
โอ้
เมื่อก่อนหนักกว่านี้
เอา ดอกอะไรล่ะ
นี่ตัวจริง
นี่
<laughs>
ไป
ไป
เราจะกลับบ้านนะครับ มันได้นอนได้คืนนี้ก็พอ
นะ
เราจะ
โอเคถ้าคืนเดียวชาร์จแบต
กลับมาที่ ชาร์จแบต
แบตอย่างอื่นฮะแบตโทรศัพท์ไม่ต้องพูดถึง <laughs> ไม่มีไฟ
อ๋อมีสมุนไปส่งด้วยเว้ย
นี
ส่ง่ถึงตีนเขาเลยนะ
โอ้โห
ฮะ
พ่อตามทีหลังเลย
เป็นแฟนคนจน ที่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก
เมื่อวานพี่อัพจุดนี้เลยนะฮะ
เป็นแฟน
เกือบหล่นฮะพี่อัพติดตรงนี้นะฮะไม่งั้นหล่นนะฮะ
ไหน
เฮ้ยพี่ไปไหนอะ
เอาทางลัด
<laughs> หลงทาง
จะไปทางลัด
ยังไม่ถึงไหนอะหลงแล้วโอ้โห
คงจะถึงอะ แหมเดินตามหน้าเหมือนรู้ทาง
เออว่าไปพี่ไปไหนวะตรงที่พี่ตกอะจำไม่ได้เหรอ
เดินนำหน้าเหมือนรู้ทาง
10 กว่าโลนะครับน้องต้องแบก ฮะ
เนี่ย
นี่เลยนะครับ
ตรงนี้นะครับ
หลักฐานยังอยู่ฮะ
เรา
พี่อัพหล่นแล้ว
กล้วยให้เลย
โอ้นี่เนี่ยถ้าไม่มีไม้ไผ่ตรงนี้พี่อัพถึงนู่นเลย นะฮะเนี่ยครับ โอ้เนี่ยลงมานี่มันลื่นนะครับผม
ใครหนอจะรู้ใครได้
โอ้ ตอนนี้ผมไม่ห่วงพ่อแล้วผมห่วงผมตัว <laughs> ผมไม่ชำนาญ
ว่าอย่าละลุบเลยได้ป่ะเนาะ
เนี่ย ลูกน้องจะมาส่งถึงรถเลยอ่ะ
รู้ร้องไหน
หมาไง ต้องบอกส่งแค่นี้พอเกรงใจ
มันบาดีคงบอก จังสี
ฮะ บอกว่าไม้ล้มอย่าข้าม
ใช่ มันคนละเรื่อง
คนละแบบเราก็ถึงก็คนละแบบ ตอนนี้คนจนจะทนเพื่อเจ้า เพื่อความรักของเรา ที่ขอเอา หัวใจเดินทาง ยามทาง เจ้าจะมาขายแรงงาน หวังว่าสักวัน ฉันก็คงเป็นที่
ขอเอาแรงกายและใจมุ่งมั่น เกือบหัวทิ่มแล้วกู เสียเหงื่อเพื่อน้องทุกวัน เข้าทำงาน หายแรงแก
เป็นไงครับคุณนัน เหนื่อยนะ ไม่แวะพักเหรอ
เดี๋ยวค่อยละ
เดี๋ยวค่อยแวะไหวใช่ไหม โอ้แน่นอนนะ น้องร่างกายแข็งแรงมากนะครับ ขนาดผมสะพายแค่กระเป๋ากล้องยังแย่เลยฮะ เฮ้ย อยากพักอ่ะ
แล้วพักก็พัก
พักกัน พักคุยกันก่อนก็ได้
ตักบอก นันโอไหมโอแต่พี่ไม่โอ
แต่พี่ไม่โอ ตอนนี้พี่จะเป็นลม หนักไหมครับ
หนัก
หนัก
จะไม่ได้เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวเวลาแบกไปก็หนักเองอะ
มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ
ดู พ่อแกได้หมากไงพอได้หมากแล้วแกแบบไปได้ตลอดเนี่ย
เราลองเคี้ยวแบบพ่อมั้ง
ไม่เดี๋ยวเมา
แหมไม่ได้อยู่ที่หมากหรอก
อยู่ที่มึง
ลองเคี้ยวอย่างพ่อไปได้อย่างพ่อไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนใบให้ผมไง ต้องเปลี่ยนเป็นใบอย่างอื่น นะอีกนิดนึง
หายใจเต็มปอด
โอ้โห เฟิร์น
เฟิร์นสุริยา
มา เฟิร์นสวยมาก
ดูสิ
โอ้ย
ไปพักนานเดี๋ยวมันจะก้าวขาไม่ออก
ไปต่อนะครับ โอเค ไป ไป โอ้
ฮะพักนานขาตึงเลย
ยังไง ยังเสียงดีฮะ นันแข็งแรงมาก
ดาลอนดาลอพลอจีจอเลจอกมี มอมือมอควาย ละดาลอคลอจีจอกมีโจโมตอพอเตออาวีละโจโมตอพอเตออาวี เลเล กว่าทอกว่าทอจ้าโพจาละจ้าปิเล มอมือ มอกว่า ละกว่าทอจ้ ชาโพปีเล เลโอชาเลโอเตเซเลเลโอชาเลโอเตเซ เนเลเล มิลมิล มือนาทอละทอนดอเจ
ภาพนิ่งใช่ไหม
มอมือมอควา ละมิละมือนาทอนดอเจ พุสิโนมิตานิลาละพุสิโนมิตานิลา เลเลเล ซาโอซาโอนาเตนาละนาตโม มอมือมอควา ลาซาโอนา เตนาตโม นะโมเดนะปาสา ละนะโมเดนะปาสา เลเลเล โคโนโคโน เลหะเกละเกหะเก โคโนเลหะเกหะเก ละโคโนเลหะเกหะเกกะลอบิเซโนมือเอ
สู้
ละกะลอบิเซโนมือเอ เลเลเล เล โนมือโนมือเอตาจูละจูอาบาโนมือเอตาจู อาบา ละนอมเอตจูอาบากะโลหะเกนทอพา ละกะโล
ถึงแล้ว
เกน
ถึงรถแล้ว
แกแบกของมาไงเนี่ย
เป็นไง เป็นไง
นี่ครับนี่อันนี้ขนพริกนะครับวันนี้ ช่วยพี่แบกพริกไปขายนะครับ
ให้ดูวิวข้างนอก
ลมเย็นมาก
ดูวิวทิวทัศน์นะครับ โอ้ สุดยอดสวยงามนะครับ
ใจเย็น ให้หายเหนื่อยก่อน